สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ วันนี้วันที่ 2 เนาะค่ะ รัฐบาลลาว ออก 2 ทุ่มครึ่ง เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของล็อกกิ๊กเด้อค่ะมื้อนี้ ล็อกกิ๊กลาวพัฒนาเนาะค่ะ มาลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย เสียงกะบ่ใสบ่ชัดเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดบ่ทันเซาเนาะ เสียงย่างอยู่ในสวน หญ้าหลายคัก อดสาเบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายกัน คิดฮอดเอฟซีทุกคนเด้อค่ะ เอาดอกดาวเรืองมาฝากกับแนวทางล็อกกิ๊กค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ จ้า นี่จะเป็นแนวทางของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้อนี้วันที่ 2 นะพี่น้อง ลาวพัฒนา ออกตอน 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เบิ่งประวัติของล็อกกิ๊กค่ะพี่น้อง วันที่ 30 เนาะ เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ แต่ว่าก็โตกลับก็ถือว่าเข้าดีเนาะค่ะพี่น้อง เข้าดี น่าติดตามของล็อกกิ๊กลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วจ้ะ ให้มาแล้ววันที่ 2 เนาะ ตัวใหม่ของเพิ่นเนาะ เข้าดีของล็อกกิ๊กพี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อค่ะ มื้อแลง เอามาเบิ่งตัวใหม่กันค่ะ ตัวใหม่ของล็อกกิ๊กเนาะ ขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ รัฐบาลลาวออกมื้อนี้วันที่ 2 ตัววิ่งตัวรูดของล็อกกิ๊กเพิ่นก็จะมี 3 กับ 4 ค่ะ 3 กับ 4 เนาะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อ แล้วก็สองตัวหกหางค่ะ จะมี 37 38 39 47 48 49 ค่ะ ตัวเบิ้ล 33 44 33 44 นะคะ ตัวเบิ้ล แล้วก็สามตัวสามหางเนาะค่ะ มี 347 348 349 แล้วก็ 334 ค่ะ เขียนตัวใหญ่หลายมาอยู่ข้างหลังพี้ พี่น้องเอ้ย เขียนจั่งใดก็บ่คักเนาะ เจ๊ตาก็ได้ สี่หางของเพิ่นพี่น้อง เว้าผิด ขอโทษขออภัย ขอโทษหลายๆ สี่หางค่ะ สามตัวเพิ่น ลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัดค่ะ แนวทางของล็อกกิ๊ก ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง ลุ้นกันมื้อแลงลาวพัฒนา ให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ กันเนาะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะค่ะ ขอบคุณที่คอมเมนต์ให้กำลังใจ กดแชร์ให้ทางช่องของเจ๊ตา ขอบพระคุณหลายๆ ทุกคนเลยค่ะ แคปหน้าจอไว้ เบิ่งไว้พี่น้อง น่าติดตาม ลาวพัฒนามื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ มีความสุขกันเนาะพี่น้อง มื้อแลงลุ้นลาวพัฒนากัน ให้พี่น้องทุกคนโชคดี เดินทางไปทางใดก็ไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เฮงๆ ปังๆ กันมื้อแลงกับลาวพัฒนา คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ